ตอนนี้กำลังทำพรม ถักพรม ก็คนตาบอดทำก็ต้องคลำดู อาจจะพอเห็นนิดหน่อยลางๆ จะเป็น อันนี้จะทำเป็นรูปหมีหรือว่าหมี มันจะมีตา มีปาก ดูได้นะครับ ก็จะมุมนี้จะเป็นที่ถัก ถักรอบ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 มา อันนี้เป็นอันครึ่งกลาง ครึ่งกลางนี้จะเป็นปาก จะเป็นตา อุปกรณ์ก็คือห่วงถุงเท้าครับ ห่วงถุงเท้า ทำมาสุดรอบ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหู หูของหมี ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ยังแต่ทำหู แล้วก็ทำขอบ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับ อินบ็อกซ์หรือติดต่อเบอร์โทร 095 782 4562 ได้ทุกวัน